สบายดีทุกคนทุกหมองทุกบอน ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกับสี่สิบหกนาทีทุกคนวันนี้ก็วันพุธวันที่เช้าว่าทุกคน กาท้องผ้ากะแดดแดดคือเก่านะคนมืดผ้ามืดฝนก็บ่ปานใด นาตาลีสิพามาอ่านป่น ปลาทูทุกคนได้ปลาทูมาป่น ปิ้งแล้วก็สิป่น อันนี้เฮ็ดเพื่องของมื้อนั่นแหละ ใส่ตู้ไว้จนว่าซ้ำเบิด แล้วล่ะทุกคน ถ้ากะสิมาตำอ้าว ตำพริก อันนี้หัวผักบัวทุกคน หัวหอมป๊าดทับแล้วอะไรทับนี้นะ หัวหอมโบราณหอมน้อยๆทุกคน โอ้ ทางที่ตำบนนี้มันเกะยาก หากก็ได้กินข้าวเพลหากได้กินข้าวเช้าทุกคนสวยเลยนะโอ้โห หมู่เขาน่ะแล้วเลยนะนายำทันได้เร็วเพราะว่าดังไฟติดนานติดทุกคน ถ่านมันเป็นยังไงกันคือบติด สู้นะคนสู้ชีวิตนั่นแหละสู้ไป คนเฮา ไปตามภาษาของนาง คนเฮาไผก็มักความดีเด้อทุกคน ไผก็มักความดีความงามเด้อไผก็ได้มักความจบความดีความงาม อย่าไปเว้าให้กันอย่าไปว่าให้กันทุกคน วันนี้พามากินตำป่นปลาทู มักอะไรก็กินอันนั้นนะทุกทุกคน ปลาทูหน้าเพิ่นนะอันคนที่ขายเพิ่นนะอันนี้ละปลาทูข้าวหนึ่งเพิ่นว่า นาตีก็มาใส่น้ำเกลือเลยนั่นนะครับบ้าๆบอๆใส่น้ำเกลือจะมาปิ้ง ไปห่อนได้ทุกคน เอาตัวมันใหญ่ด้วยนะนางหมักใหญ่ อันไปซื้อนะค่ะแซ่บแซ่บนาลีจำได้ตอนนั้นนะอยู่อันกรุงเทพ ไปซื้ออยู่อัน ตลาดอันสาทรอัน จักสาทรหยังไรลืมจักซอยหยังแหละ กระเจ้าตำนะแซ่บแซ่บ ตำป่นแบบนี้แหละ ไปห่อนทุกคน ไปซื้ออยู่อัน เว้ารับอยู่คนเขาตัดกล้องไปบางใดนี่ เขาเจ้าป่นเขาจะถามว่า เซาแบบน้ำแล้วเซาแบบแห้ง นาตาลีว่าเอาแบบน้ำพนังหมักจ้ำ เขาก็จัดการแบบน้ำทุกคนแล้วก็มีผักมาเก็บมาผักลวกเนาะพี่น้องเพิ่นมักกระปุ่นผักลวกมะเขือลวกอะไรเพิ่นเฮ็ดให้เฮา ไอ้กระเจี๊ยบกระเจิบหั้นนะอะไรแนวอะไรร่วมกัน ก็มาซื้อข้าวเหนียวนะทุกคนโอ้ยปะพุงมาพุงอันท่องปะท่องข้าวเหนียวจะมาซื้อละสองห่อสามห่อย่านบ่อิ่ม มากัดกินก็เหลือ อะไรมันแซ่บในอาหารนะ กินไปสู่ไปสู่ทุกคนเด้อมักอะไรก็กินอันนั้นบ่ว่ากันเด้อทุกคนเด้อมักอะไรเขาเอาอันนั้นสู่สู่ชีวิตทุกมื้อทุกวัน ฮ้อนเด้ สู่มื้อนี้พะยังมื้ออื่นทุกคน อันใดก็ยังบ่แล้วบ่ละบ่ บ่ว่าอยู่ ตำทุกคนแล้วแล้วมัน มื้อนี้เช้าแบบแห้งทุกคน ป่นแห้ง แมงวันก็ส่ำแม่ผึ้งบินวือๆทุกคนฟังดูเสียงนะ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าอยู่อยู่ผู้เดียวก็ม่วนคือเก่าทุกคนเอออยู่ตามประสาพวกนางนั่นล่ะ ชีวิตบ่มีหมู่บ่มีคู่ ปรุงทุกคนเราก็ใส่แต่แป้งนัวเด้อกับปลาแดกนี่แหละเครื่องปรุงเราก็ได้ปลาแดกเราก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แป้งนัว เอ้าๆ อันนี้น้ำปลาแดกเราต้มมาแล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว <coughs> โพดโพแมงวัน อันหัวหอมนะเราจี่ลงเลยทุกคน หอมนะจี่ลงไปแล้ว ตำเข้ากันนะจั่งซี้มันเป็นน้ำมันก็สิเข้ามันบ่แม่นมันแห้งมันก็สินานทั่วนะทุกคน เรามักหยังเราก็กินอันนั้นทุกคนเอ้ย มักอันใดก็ซื้อมากิน ชิมเบิ่งดู แซ่บแล้วเด้ ดีแล้วแล้ว แมงวันก็วุ่นๆอยู่ทุกคน เจ็บเด้ มันกินอยู่เทิงโต๊ะหินทุกคน กับมะเขือ เอามาแต่เฮือนพ่อละเมื่อวานนี้ไปหาเพิ่นเมื่อวานนี้ ล้างออกบางใดจะได้กิน ขออนุญาตเด้อมีเสียงรถดังทางพี่นะทุกคน อืมแซ่บ หมุนกล้องก็บ่ได้ตกนะพาวกินโลด ไปขอนำพลามาว่านมะเขือนี่นะไปยังมะเลง เพิ่นก็ตึกเบ็ดตึกปลาขาย อือ แซ่บ สวยแล้วฮะกินข้าวสวยมีทุกคน ก็ขอบคุณคุณอะไร เอฟ ซี ทุกคนทุกหม่องทุกบอนที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมตาลี ลงคลิปไปแล้วกาหลั่งไหลมาทางใต้ทางเหนือนั่งกา ดีอกดีใจทุกคนตอบนำกับประท่านขอบคุณค่ะเพื่อทุกคนทุกคนทุกหม่องทุกบอน บางคนก็ถามมาทางขั้นถามมาที่นั่งกาตอบเบิดนั่งก็บ่ได้ว่าจังใด เพิ่นก็อยากฮู้ครับก็ต้องถามได้ทุกคนเพราะเพิ่นติดตามเฮาเนาะ ก็ถามมาก็ตอบ ข้างในมันออกของทุกคน เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นถามเนาะเฮาก็ตอบเพิ่น ก็คือเฮามักผู้บ่าวหั้นแหละ เฮาก็ถามกุกี้กุกี้เนาะจังซั่นซะ แซ่บเด้อทุกคนทั้งกินทั้งจม อืม คนเม่นอันคอมเมนต์บอกว่าระวังนะตาลี หน้าบ้านนาตาลีน่ะรถเลนไวไวอีหลีได้ นาตาลีรถพลาดหลายเทื่อแล้ว เพราะว่า ตอนที่ข้ามถนนน่ะคือบ่มีรถ อือๆเฮาก็แนมเลยแนมพี่ แนมตรงที่ ข้ามไปถนนคันบ่ได้กว้างดอกน้อยๆหนึ่งเด้แต่ว่าบ่เห็น บัดมาบ่ว่า อึกกระทึกอยู่ เขาบีบแตรใส่ อื้อฮือ แซ่บทุกคน กินไปสู่ไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นทุกคนเฮ้อ มื้อนี้กินอันนี้มื้อหนึ่งกินอันหนึ่งก็บ่ว่ากัน ท่านยังกินอันนั้น ตามประสาของนาง อืม ที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพมีผู้หนึ่งเราบ่มีเงิน เราก็บ่ได้บ่ได้สนใจนะ แล้วก็หายืมหมู่ซื้อกิน พอเราซื้อมาก็ซื้อหลายหลายนะซื้อมานะ เราบ่ได้ประหยัด เราเป็นกระเทยนี่แหละ ซื้อมาแล้วก็เอิ้นหมู่น่ะมากินนำ เบิดเบิดคาบนี่แหละก็แล้วไปแล้วบ่ได้สนใจนะเบิดแล้วก็เบิดเลย สู้ชีวิต อยู่กรุงเทพก็สู้ชีวิตนาตาลีน่ะ คนเฮาน่ะที่มักความดีความงามอยู่ทุกคน อือ แล้วมีมื้อหนึ่งแล้วมีคนนำ คนคนงานนำกันแหละเขามาฝากเงินนำนาตาลีน่ะประมาณ ห้าร้อยบาทแล้วเท่านี้แหละ ให้นาตาลีเก็บให้อยู่ในตู้เสื้อผ้าตู้กับตู้ยาง และ มีหมู่กระเทยคนนั้นแหละเราละมันเราละซ้อมที่เราเก็บเงินให้คนนั่นนะ เราซ้อมเขาเมียนบ่แน่เราละซ้อมแล้วเราเอามีดไปแหกตู้แล้วเราไปโจกเอาซะเงินน่ะทุกคน นาทีละบ่ฮู้บัดนี้ บัดนี้เจ้าของเขาละมันอัน เขาอยากได้เงิน เอาเงินไปซื้อกินนะ ไปโจกมันเลยบ่เห็น คนนี้เราชอบมาเอาไว้อยู่มันย้ายอันนะ จะมาพิดกันว่าซั่นเจ้าของเงินกับนาตาลีนะนาตาลีกับบ่จักแนวว่าเฮาก็แทนเขานั่นละ เขาเลยว่าเขาเอาเจ้าของเงินนะ เฮาก็แทนเขา นั่นแหละคนเฮาเนี่ยทุกคนฮู้แต่หน้าบ่ฮู้ใจเนาะ ยั่วยั่วให้คนพิการว่าซั่นซะ เว้าให้ฟังทุกคน แซ่บเด้ ไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพทั้งบ้านพี่น้องนะครับหลายปีนะนาทีละสู่ทนอยู่ เป็นทั้งเด็กโรงกลึงเฮ้อเป็นทั้งโรงกลึงเป็นทั้งอยู่โรงงานทอผ้าทั้งอยู่โรงงานแหวนทั้งอยู่โรงงานปลั๊กไฟทั้งอยู่ร้านอาหารทั้งหลับทั้งก่อสร้างทุกคนนั้นเป็นเบิด สู่ชีวิตนะ กับทั้งทำนี่คือเก่าจะเป็นไปเลย กระช่างคือคือเฮาจะดีว่าเนาะ สู้ไปขอแต่มีเรี่ยวมีแรงขอแต่อย่าเจ็บอย่าปวดขอแต่อย่าเจ็บอย่าเป็นขอแต่อย่าไข้อย่าหนาวขอแต่พอเพียง โอเคสมัยนั้นทุกคนพอเพียงอะไรโอเคมีอยู่มีกินแล้วพอ เข้านะกัน ฮอดตอนเที่ยงละแขงนั่นจะอุ่นไหม อันนี้ก็เฮ็ดเพื่องมื้อนั่นแหละ สดายจี แซ่บๆจีมากินเถอะ อันนี้แซ่บ ในมัน เขาห้ามกินในมัน บักหลายๆยังบ่เบิดนะ เวลาหลายทุกคน ไปปะก่อนเด้อ จะได้กระสู่ชีวิตนำกันสู่ทุกคน คนเฮาก็มักความดีเบิดทุกผู้ทุกคนแหละเนาะไผก็มักความดี อย่าไปเว้าอย่าไปว่าให้กันอย่าไปนินอย่าไปนินทากันทุกคนสู้ๆไปแต่ละมื้อแต่ละวัน พบกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ